ฟ้าทะลายโจรสามารถรักษาโควิดได้หรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะอ้างอิงจากวารสารกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกฉบับที่หนึ่งปีสองห้าหกสี่ให้ฟังนะครับว่ามีงานวิจัยอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือในงานวิจัยเนี่ยช่วยลดความรุนแรงของโควิดได้นะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่ารักษาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ผมขอตัดคำนั้นหน่อยใช้คำว่าช่วยลดความรุนแรงของโควิดนะครับในการทดลองง่ายๆนะครับเขามีแบ่งคนไข้เป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับรักษาตามมาตรฐานและกินฟ้าทะลายโจรด้วยนะครับโดยการกินสามแคปซูลวันละสามเวลาหลังอาหารนะครับติดต่อกันห้าวันส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือรักษาตามมาตรฐานเหมือนกันแต่ไม่ได้กินฟ้าทะลายโจรครับซึ่งในแต่ละหนึ่งแคปซูลเนี่ยจะมีตัวยาสำคัญที่ชื่อว่าแอนโดกราโฟไลนะครับขนาดยี่สิบมิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูลผลการทดลองน่าสนใจมากๆเขาบอกว่าเคสที่มีปริมาณเขาเรียกว่าอาการไม่มากแล้วกันเคสที่มีอาการไม่รุนแรงหรือเป็นอาการเล็กน้อยเนี่ยเมื่อกินเข้าไปนะครับปรากฏว่านะครับมีคนที่มีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นปอดบวมแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้กินฟ้าทะลายโจรร่วมด้วยกับการรักษาตามมาตรฐานมีคนที่มีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับหรือเกิดอาการปอดติดเชื้อเนี่ยถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สังเกตไหมครับว่าสรุปง่ายๆเลยคือฟ้าทะลายโจรไม่ได้ช่วยรักษานะครับแต่ช่วยในการลดความรุนแรงของโควิดจากปกติถ้ารักษาตามมาตรฐานอย่างเดียวอาจจะมีโอกาสอาการรุนแรงเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่พอกินฟ้าทะลายโจรร่วมด้วยกับการรักษามาตรฐานปกตินะครับลดลงเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สองคือผู้ป่วยโควิดเนี่ยหลังกินนะครับประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาการดีขึ้นแต่มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ยังมีอาการรุนแรงขึ้นดังนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเรากินฟ้าทะลายโจรแล้วอยู่ที่บ้านแล้วเราจะปลอดภัยไหมนะครับเผื่อเรามีโอกาสเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาการรุนแรงขึ้นแม้ว่าจะกินฟ้าทะลายโจรก็ตามดังนั้นใครที่พยายามจะรักษาเองผมอยากจะบอกว่าถ้าอาการไม่ทุเลานะครับแค่สามวันผมแนะนำให้รีบไปปรึกษาแพทย์โดยด่วนนะครับนอกจากนั้นข้อห้ามใช้ที่ควรจะรู้ก่อนนะครับคนที่เคยเป็นโรคไตอักเสบนะครับจากการติดเชื้อ Streptococcus Group A นะครับอันนี้เป็นข้อห้ามข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือคนที่เป็นโรคหัวใจรูมาติกข้อที่สามคือคนที่เจ็บคอเนื่องจากติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งอันนี้ฟ้าทะลายโจรอาจจะช่วยได้น้อยนะครับเช่นมีอาการแบบเจ็บคอมีตุ่มหนองที่คอมีไข้ขึ้นสูงนะครับข้อที่สี่คือคนที่เป็นสตรีมีครรภ์นะครับหรือคนที่ให้นมบุตรนะครับยังไม่แนะนำให้ใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษาช่วงที่เราเป็นไข้หวัดนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ต้องการได้ความรู้คลิปสั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากโควิดทั้งด้านสุขภาพการงานและธุรกิจนะครับซึ่งคลิปเหล่านี้นะครับจะรวมอยู่ในแฮชแท็กสู้โควิดกับ TikTok นะครับไปติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ